ลีน่าจัง ซัดกลับแพรรี่เรียกคะแนนความสงสารพูดชัดสาเหตุทำไมไม่โกรธมดดำ ประเด็นดราม่าเดือดสนั่นโซเชียล กรณี ลีน่าจัง กระชากวิกผม แพรรี่ไพรวัลย์ กลางรายการของ มดดำคชาภาทำให้ลีน่าจังโดนทัวร์ลงถูกกระแสโจมตีอย่างหนัก จนต้องออกมายกมือไหว้ขอโทษแพรรี่ ไพรวัลย์พร้อมขอโทษไปถึงแฟนคลับแพรรี่อีกด้วย อย่างไรก็ตามเรื่องราวก็ยังไม่จบ คราวนี้ลีน่าจัง เดินหน้าแจ้งความแพรรี่ไพรวัลย์ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาลั่นแพรรี่เรียกคะแนนความสงสาร ซึ่งความคืบหน้าในวันที่ สิบ เมษายน หกหก หลังจากลีน่าจังจันจาได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับแพรรี่ ไพรวัลย์ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่สน.พญาไทพร้อมนำเอกสารหลักฐานทั้งโพสต์ในเฟซบุ๊ก ต่อว่าตัวเองด้วยถ้อยคำหยาบคายรวมถึงคอมเมนต์ของกลุ่มแฟนคลับแพรรี่มามอบให้พนักงานสอบสวนด้วย ลีน่าจังเปิดใจว่าเรื่องนี้ทำให้ตอนนี้ตัวเองเครียดจนเส้นเลือดในสมองจะแตกเครียดจนลืมกินยา ทั้งที่สาระสำคัญของเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากซึ่งวันนั้นเป็นวันที่เดินทางไปถ่ายทำรายการให้มดดำคชาภา ที่เพิ่งเปิดรายการใหม่โดยตอนนั้นตัวเองไม่รู้ว่าจะมีแขกรับเชิญคือแพรรี่ไพรวัลย์มาร่วมด้วย แต่เมื่อได้เจอกันก็มีการพูดคุยหยอกล้อเล่นกันไปมาตามประสาคนที่เคยรู้จักและเคยร่วมงานกันมาแล้วประมณ อ่านสองครั้งโดยเนื้อหาการพูดจาทั้งหมดเป็นการหยอกล้อเล่นกันไปมาก็มีทั้งคำพูดจิกกัดคำพูดหยอกล้อกันปกติ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นตัวเองที่ถูกจิกกัดมากกว่าแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าเป็นเรื่องตลกขำๆเพื่อความบันเทิงและ entertain กันทั่วๆไป และอีกอย่างไม่อยากให้เกิดบรรยากาศตึงเครียดเพราะตัวเองนั้นก็ให้เกียรติมดดำ จนมาถึงช่วงช่วงถ่ายภาพนิ่งตอนช่วงท้ายตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไร มองว่าเป็นการหยอกล้อเล่นกันจึงได้มีการกระชากวิกผมของแพรรี่ด้วยความเอ็นดูตัวเองเอ็นดูเหมือนลูกสา วอแหวนซึ่งหลังจากกระชากวิกผมออกตอนนั้นก็ไม่มีใครพูดอะไรทุกคนอย่างยิ้มแย้มและหัวเราะรวมถึงแพรรี่ ที่ไม่ได้มีท่าทีว่าจะโกรธเคืองตัวเองต่อจากนั้นผ่านไปไม่ถึงห้านาทีหลังจากที่แพรรี่กลับออกไปได้มีทีมงาน นำไลฟ์สดมาให้ดูว่าแพรรี่ร้องไห้และรู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นตัวเองค่อนข้างงง และยังได้ขอโทษผ่านรายการของมดดำไป แล้วแต่อีกฝ่ายก็ไม่จบมีการไลฟ์สดด่าตัวเองด้วยถ้อยคำหยาบคาย รวมถึงมีคอมเมนต์ของกลุ่มแฟนคลับที่มาต่อว่าตัวเองด้วยเช่นกัน ซึ่งมีทั้งข้อความข่มขู่ว่าจะบุกมาถึงที่บ้านมาทำร้ายร่างกาย ทำให้ตัวเองกังวลและมีความเครียดมาก ลีน่าจังยังบอกอีกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนแพรรี่ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสก็เรียกคะแนนความสงสารและต้องการที่จะโปรโมทหนัง เพราะมีฉากกระชากวิกของแพรรี่ในหนังเรื่องเสือเผ่นหนึ่งของพจน์อานนท์อยู่ด้วยรวมถึงโปรโมทเพลง และโปรโมท เอ็ม วี และรวมถึงน้ำพริกที่ขายอยู่เพราะหลังจากมีประเด็นดังกล่าวออกไปยอดขายน้ำพริกเห็นว่าขาย ดีอย่างถล่มทลายแต่ตัวเองกลับต้องมาเป็นจำเลยสังคมและยืนยันว่าทั้งหมดเป็นการแสดงไม่ได้มีเจตนาทำให้อับอาย ส่วนในกรณีของมดดำนั้นลีน่าจังไม่รู้สึกโกรธเคืองแต่อย่างใด เพราะมดดำยังมีการเชิญไปกินข้าวแถมยังควักเงินส่วนตัว หนึ่งหมื่น บาทให้ตนนำไปกินข้าวอีกด้วย รวมทั้งยังจะให้หมอนั้นพาไปรักษาเพราะตัวเองมีอาการเจ็บหลังไม่สามารถก้มตัวได้